สวัสดีครับ ล้อคู่นี้พี่เขาก็ส่งมาจากนครศรีธรรมราชครับ เป็นล้อ ซี เอ็น ซี ของ Xmax สภาพชิ้นงานเดิมก็ประมาณนี้ครับ มันก็เหมือนพี่เขาใช้งานมาสักพักแล้วแหละ มันก็จะเริ่มหลุด เริ่มลอก เริ่มมีรอยอะไรนิดๆหน่อยๆครับ ด้วยความที่ว่า ซี เอ็น ซี มันชุบไม่ได้เนาะ ชุบไดไม่ได้ มันก็จะเป็นพวกคล้ายๆ ทู เค พ่นบางมาครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ไปลอกสียิงทรายใช้น้ำยาเคลือบบอลลูติดเทสหน้าสัมผัสต่างๆอบไล่ชื้น ตัวล้อตัวนี้ค่อนข้างจะพิเศษนะครับ ก็คือพี่เขาจะทำเป็นพวกก้านดำ แล้วก็เป็นขอบเต็มวงก็คือเป็นแดงแคนดี้ครับ น่าจะเป็นคู่แรกในไทยอ่ะ ผมก็กล้าพูดอ่ะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างใช้เวลาครับ แล้วก็ทำยาก ถ้าคนวางแบบสีในหัวไม่ดีอ่ะ แล้วมาพ่นจริงหน้างานครับ มันจะค่อนข้างปวดหัวแล้วก็ทำยากมาก ผมจะพ่นดำเสร็จแล้วผมจะไปอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ ต่อมาก็มาลงเป็นสีแคนดี้ แดงแคนดี้นั่นแหละครับ ตัวคลิปที่ผมพ่นมันค่อนข้างใช้เวลานานเนาะ ผมก็เลยเป็น respeed เป็นพวก timelapse ครับ มันก็ <laughs> เพื่อนๆอาจจะดูไม่ทันหรือว่าเร็วไปหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีมันใช้เวลานานมากครับในการทำพวกนี้ พ่นสีแดงเสร็จผมก็เนี่ยครับ ผมก็จะดูดตรงก้านออก ด้วยความที่ว่าพี่เขาไปเห็น reference มาจากล้อโรดไกด์แดงดำที่ผมเคยทำไปนานๆแล้ว น่าจะปีกว่าๆปีสองปีละ แล้วทีนี้พี่เขาทักมาบอกว่าพี่ผมอยากได้สีแบบนี้ ราคาเท่าไหร่ ซึ่งคู่นี้ผมคิดพี่แก แปดพันห้าร้อย ครับ แล้วก็แกก็ค่อนข้างน่ารักนะครับ คือน่ารักเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้างก็คือ แกรู้ แกน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่างานผมมันเป็นประเภทแบบไหน ทำงานแบบไหนอะไรยังไงครับ คือผมบอกราคาไปปุ๊บ แกพูดคำเดียวเลยว่าครับ ทำครับ แค่นั้นเลย แล้วแกก็ส่งมา แล้วก็ของมาถึงแกก็ไม่ถามระยะเวลาในการทำเลยครับ ก็คือปล่อยให้ผมทำเลย ก็คู่นี้ก็คือผมกล้าท้าให้พี่แกส่องหาตำหนิอ่ะ อืม ผมค่อนข้างแบบ ผมชอบงานที่มันเป็นพวกงานฝีมืออยู่แล้วด้วยไง นั่นแหละก็เลยค่อนข้างละเอียดครับ ละเอียดมากๆเลยล้อคู่นี้ พ่นสีแดงเสร็จผมอบที่สององศาสิบนาที ต่อมาผมก็มาลงเป็น clear candy ปกติเหมือนทุกครั้งที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ มันจะทำยากตอนที่เป็นแดงตัดดำแค่นั้นครับ แล้วก็ตอนลง clear มันก็ธรรมดาเลย อบที่สองร้อยองศาสิบนาที หน้าตาชิ้นงานก็ประมาณนี้ครับ คู่นี้ก็ผมก็กล้าพูดอะว่าเป็นคู่แรกในไทยอะ เพราะผมคิดว่าคนอื่นก็อาจจะอยากทำอยู่ครับ แต่ด้วยความที่ว่ายังไม่รู้ราคาด้วยมั้ง ก็อันนี้เป็นล้อคู่แรก ซึ่งตามที่ผมบอกไปเลยว่ามัน มันก็สวยอะ มันก็แปลกอะ มันก็กล้าวัดได้อะ ผมก็กล้าพูดฝีมือตัวเองแบบนี้เหมือนกัน ก็ถ้าใครมีปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้ครับที่เพจ เก้าสอง Powdercoat อยากทำอะไรยังไงก็ทักมาถามได้ครับ ผมอยู่มหาสารคามนะครับ ไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆ งานรีบผมไม่ได้รับเลย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ